เธอนั้นคือผู้ช่วยพยาบาลส่วนเธอเองก็ได้เรียนจบเภสัชมาเธอก็เลยมีหน้าที่คอยจัดยาให้กับผู้ป่วยตามที่หมอสั่ง พอหลังจากนั้นเธอก็ได้นำยาไปให้กับผู้ป่วยพร้อมกับตรวจดูอาการของคนไข้ พร้อมกับลงบันทึกแล้วนำไปส่งให้กับทางคุณหมอเจ้าของคนไข้อีกที พอถึงเวลาเลิกงานเธอและเพื่อนของเธอก็ได้พากันมาเปลี่ยนชุดก่อนกลับบ้าน แต่ในระหว่างนั้นเพื่อนของเธอก็ได้ชวนเธอไปหามื้อเย็นทานด้วยกันก่อน แต่ว่าเธอนั้นก็ได้ขอปฏิเสธไปเพราะว่าเธอนั้นจะรีบกลับไปพักผ่อน พอหลังจากนั้นเธอก็ได้นำโทรศัพท์มาถ่ายรูปอัพลงโซเชียลก่อนที่จะกลับบ้าน พอกลับมาถึงบ้านเธอนั้นก็รีบไปอาบน้ำแต่งตัวเตรียมที่จะเข้านอน
日常で満足できないこと、この裏垢で興奮するんです。
เพราะว่าในวันนี้คนไข้มารอรับยาเยอะจนเธอนั้นแทบไม่มีเวลาพักก็เลยจะรีบเข้านอนแต่หัวค่ำ
看護師なのに。本当、
แต่ก่อนที่จะเข้านอนเธอนั้นก็มานั่งแชทคุยกันกับเพื่อนของเธอก่อน
こんな看護師最高。嬉しい。
เพราะเธอกลัวว่าเพื่อนของเธอจะน้อยใจที่เธอนั้นได้ปฏิเสธคำชวนของเพื่อนเธอในเมื่อตอนเย็น พอเย็นวันถัดมาหลังเลิกงานเธอและเพื่อนของเธอนั้นก็ได้เดินคุยกันออกมา ก่อนที่เธอและเพื่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านไปเพราะว่าบ้านของเธอและเพื่อนอยู่กันคนละทาง แต่ในระหว่างที่เธอกำลังยืนรอรถแท็กซี่อยู่นั้น
あ、どうもどうも、はじめまして。
ก็ได้มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเธอซึ่งเขานั้นก็คือคนไข้ของที่นี่ก็เลยรู้จักกัน
お仕事帰り？この雨で大変だった。
เพราะว่าเขานั้นมารับยากับเธออยู่เป็นประจำ
来てくれて嬉しいよ。
พอหลังจากนั้นเขาก็ได้อาสาไปส่งเธอที่บ้านเพราะตอนนี้ฝนมันตกพร้อมกับช่วงเวลานี้ไม่ค่อยมีรถแท็กซี่วิ่งผ่าน
いつも投稿ありがとうね。めちゃくちゃ癒しになって、ほんとハッピーいただいてます。
เช้าวันถัดมาเธอนั้นก็ได้จัดยามาให้กับคนไข้พร้อมกับตรวจดูอาการ เธอก็พบว่าคนไข้มีอาการไข้ขึ้นสูงก่อนที่เธอนั้นจะไปเอาน้ำมาเช็ดตัวให้กับคนไข้จนอาการดีขึ้นมา
もう会えなくなるってことです。
พอหลังจากนั้นในตอนที่เธอกำลังนั่งสอบประวัติคนไข้อยู่นั้น ก็ได้มีคนไข้รายหนึ่งที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่นี่ ได้เดินเข้ามาหาเธอพร้อมกับเอาโทรศัพท์มือถือให้กับเธอดู ก่อนที่เขานั้นจะบอกเธอว่าเขานั้นเป็น เอฟ ซี ของเธอแล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้ขอเข้าไปถ่ายเซลฟี่กับเธอ